ครับสวัสดีเป็นทุกคนครับผม นายกี่เหลียงแซ่ตั้น แล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น สุวิทย์แซ่ตั้นซึ่งเปลี่ยนแล้ว
สมบูรณ์
เป็นเป็นเป็นสุวิทย์สมบูรณ์ประเสริฐ เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรก็กัน ซึ่งดีท่ามท่ามไปเลยว่า กูอยู่ซ้ำกับในแต่ก็จำได้ว่า ก็เออเปลี่ยนเปลี่ยนว่าถ้ากันนี้ต้องซ้ำกับเก้าหรือซ้ำกับสิบ การบริวารไม่ใช่ไอ้นี่มึงอยู่ซ้ำกับโต๊ะมา ไม่เพราะว่ามึนหมดเลย
ดูอะไรครับแต่
เมื่อไรตับ ซึ่งนามสกุลก็เปลี่ยนจังชื่อก็เปลี่ยนจัง แต่ว่าก็ยังถือถ้าถือเล่นก็ถือเลี้ยงเหมือนเดิมนะครับก็เพื่อนนะทุกคนครับ ตอนนี้ผมมาทำงานอยู่ที่สำนักงานป่าไม้ สงขลา ป่าไม้ที่สงขลา
หัวหน้าป่าไม้หัวหน้าป่าไม้
ครับ ขอบคุณครับ
ไม่ไปยุ่งไปห้ามันได้ ถูกต้องถูกต้อง พี่จิ๊บ พี่จิ๊บ เดี๋ยวหน่วยแรก